สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel มาวันนี้ก็มีแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลข ก็ขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหลากหลายแนวทางมาฝากทุกท่านค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนาน อยู่ด้วยกันก่อนนะคะท่านผู้ชม ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ชุดเน้นๆงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ เน้นๆไปที่ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าศูนย์ไม่มีนะคะ งวดนี้เอาใหม่ค่ะ ความหวังยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ งวดนี้ก็ตัวเลขอาจจะดูเยอะไปหน่อย จับคู่ลำบากมากค่ะ งวดนี้ เลขเด่นเยอะแยะไปหมดเลย เอาเป็นว่าสรุปมาให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวประมาณวันอังคารหน้า จะมาสรุปให้ฟังอีกรอบนึงค่ะ วันนี้ดูชุดนี้ไปก่อนนะคะ คงจะไม่ลายตานะคะท่านผู้ชม ตัวเลขอาจจะเยอะไปหน่อย ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ค่อยจัดนะคะ ตัวเลขสวยค่ะ แต่ค่อนข้างเยอะ พิจารณาดูนะคะ ชอบชุดไหนก็ค่อยเลือกซื้อเอา ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ ตอนนี้ให้ดูไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ เก็บเกี่ยวไปก่อนค่ะ รอดูชุดสรุปอีกรอบนะคะ งวดนี้ชอบหลายตัวค่ะ เลขเด่นค่อนข้างที่จะเยอะ ที่นี่คือ ห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ค่ะ เป็นห้างสรรพสินค้าที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเดินเล่นได้นะคะ อยู่แถวๆถนนเลียบด่วนรามอินทราค่ะ น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกเลยก็ได้ค่ะ ที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเดินเล่นได้ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดึกแล้วล่ะค่ะ ประมาณห้าทุ่มเศษๆค่ะ เรามาดูตัวเลขกันอีกรอบนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่รอชุดแนวทางเลขมัก ก็รอไปก่อนนะคะนิดนึง เพราะช่วงนี้กำลังดูตัวเลขกำลังมึนงงกับตัวเลขอยู่ค่ะ ขอสรุปอีกนิดนึงก่อนนะคะ เอาชุดนี้ไปพิจารณาดูก่อนนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางมีเข้านะมีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติชม แนะนำมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ